737ที่อาจารย์บอกไปอ่ะมันจะออกจริงไหมครับไม่อ่ะ <laughs> ไม่อ่ะ มันแล้วแต่ครับนะแล้วแต่ดวงคุณดีเนี่ยนะคุณไปมันออกมาก็ดวงดีแหละนะผมไม่ไปรับประกันให้คุณหรอก นะ ผมไม่ไปรับประกันเขาบอกมาอย่างนี้เขาเห็นกันอย่างนี้ผมก็บอกต่อ นะผมก็บอกต่อคุณจะมาเอาความมั่นใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยนี่ พระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐีนี่ฮะ นะชุดนี้เป็นชุดนะหน้าทองคำเนี่ย นะเนื้อเขียว นะชุดนี้ ลองอธิษฐานดูนะ อธิษฐานดูวันนี้ถ้าได้รางวัลใหญ่จะขอบูชาชุดนี้ นะขอบูชาชุดนี้ นะถ้าชุดนี้เนี่ย ยังเท่าเดิมอยู่ นะ ชุดนี้ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะถ้าคุณอธิษฐานได้นะคุณก็ไปบูชากับคุณแดงได้เลยชุดนี้ 60,000นะ60,000นะครับนะอันนี้เป็นทองคำนะเหมือนที่ผมใส่เนี่ยทองคำเนี่ยเหมือนที่ผมใส่นี่หน้าทองคำหน้าเงินยวงนะหน้าเหล็กไหลนิลการ นะนี่ แล้วก็หน้าทองทิพย์แล้วก็นะเมฆสิทธิ์ เนี่ยครับ นะที่คอนโดบอกแพงแพงหรือเปล่าครับเนี่ยคุณอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนขอให้วันนี้มีโชคมีลาภใหญ่ต้องใหญ่หน่อยนะเพราะเดี๋ยวเกิดคุณไปถูกนะไปถูก 2,000 4,000 อะไรนี้คุณก็ยังไม่ได้อะนะเพราะชุดนี้มันนะชุดนี้ 60,000 นี่ นะพอคุณได้โชคไปคุณใส่องค์นี้ นะใส่องค์นี้ให้ นะให้แฟนใส่องค์นี้ นะให้ลูก3คนใส่องค์นี้องค์นี้แล้วก็องค์นี้ เพราะว่าชุดนี้เลขเดียวกันทั้งหมด นะเลขเดียวกันทั้งหมด นะครับเนี่ย นะผมให้คุณอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนขอก่อนนะวันนี้แหละ บอกขอให้ได้รางวัลใหญ่จะบูชาวัตถุมงคลชุดนี้ อยากได้โชคที่เป็นรางวัลที่หนึ่งจะได้รวยตลอดชาติ ก็ขอให้สมหวัง นะขอให้สมหวังดังใจเด็กดอยเซียนพระ จริงๆนะผมอยากให้คุณสมหวังนะ ท่านอธิษฐานชุดนี้นะชุดเนี้ยเนื้อเขียว เนื้อเขียวเป็นเนื้อที่อาจารย์แขก เนื้ออาจารย์แขกอยากให้ทุกท่านมีเนื้อนี้ เพราะเนื้อนี้เป็นเนื้อแห่งโชคลาภที่เขาบอกว่าเขียวเหนียวซับอ่ะ ให้ท่านอธิษฐานก่อน อธิษฐานวันเนี้ยนะถ้าท่านอยากมีโชคมีลาภอธิษฐานบอกขอให้ได้รางวัลใหญ่จะบูชาชุดนี้ นะคุณอาจจะสมหวังดังใจ นะอาจจะสมหวังดังใจถ้าอะไร ถ้าบุญคุณสัมพันธ์กับวัตถุมงคลชุดนี้ ถ้าบุญคุณสัมพันธ์กับวัตถุมงคลชุดนี้แล้วคุณก็มีโชคมีลาภอยู่ในตัวคุณเองด้วยนะเพราะแต่ละคนก็จะ มีโชคมีลาภของแต่ละคนนะ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันคนไปวัดเดียวกันนะท่านดูดิ ไปวัดเดียวกันคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้เห็นไหม คือบุญสัมพันธ์เนี่ยผมบอกอันนี้สำคัญบุญสัมพันธ์กับอะไรกับข้าวของที่มีอยู่บุญสัมพันธ์ กับคู่ครองเห็นไหม นะบางคนบุญสัมพันธ์กันได้แป๊บเดียวนะ3 เดือน6 เดือนต้องเลิกกันแล้ว นะบุญสัมพันธ์กันได้3 ปีนะแล้วก็เลิกกันบุญสัมพันธ์กันอยู่ได้ตลอดชีวิต อาจารย์ทำไมต้องห้อยพระขุนแผนองค์เดียวไม่รวมองค์อื่นๆครับคุณ อะไรตีตีตี้ ผมทำไมต้องจริงๆผมไม่ได้ห้อยองค์เดียวไงคุณตีแต่ทีนี้เนี่ยด้านนอกเนี่ยนะด้านนอกที่ผมใส่เนี่ยนะผมอยากให้องค์เดียวจริงๆผมมีด้านในด้วยไงเนี่ยด้านในผมก็ใส่อยู่ฮะนะใส่อยู่คือผมก็ไม่ได้ใส่องค์เดียวหรอก นะแต่ทีนี้ว่า ผมเนี่ย นะผมเนี่ยสัมผัสบารมีพระขุนแผนมาตั้งแต่ปี นะตั้งแต่ปี58ผมใส่พระขุนแผนมาตลอดตั้งแต่ปี58เรื่องเมตตามหานิยมเนี่ย นะผู้ใหญ่ นะใครเห็นเนี่ยนะเขา นะเป็นมิตรอ่ะ นั่นน่ะเป็นมิตรอ่ะผมบอกว่าพระขุนแผนเนี่ยคล้ายๆกับ นะคล้ายๆกับ ท้าวเวสคล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณคล้ายๆกับองค์พ่อจตุคาม ก็คือขอได้ไหว้รับอะไรประมาณอย่างนั้นนะความมีเมตตาความอะไรแบบเนี้ยนะคล้ายๆอย่างนั้นนะจำกัดหรอกว่าเราจะต้องแยกต่างหากนะถ้าท่านอยากจะใส่นะผมบอกอะนะอยากจะใส่กี่องค์ก็ได้แล้วแต่ท่านท่านอยากจะใส่องค์เดียวหรืออยากจะใส่3องค์ใส่5องค์9องค์อะไรก็แล้วแต่ท่าน นะแล้วแต่ท่านไม่มีปัญหาหรอกครับเรื่องการห้อยอ่ะ